สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพ สำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีสุขนะคะ อยากนำเสนอวิถีชีวิตของคนอีสานนะคะเนาะในด้านประเพณีวัฒนธรรมค่ะ เรื่องผีตาแฮกจ้า ค่ะคนอีสานส่วนใหญ่ของเฮานะคะเนาะตั้งแต่โบราณมาแล้ว หรือเดี๋ยวนี้ตามชนบทก็ยังดำเนินการกันแบบนี้อยู่ ก็คือสิส่วนใหญ่แล้วสิออกไปทำมาหากินอยู่ตามไร่ตามนาเลยค่ะ ไปหากบหาเขียดหาอาหารการกินอยู่นอกบ้านตามโคกตามโนนเนาะค่ะเนาะบ่ค่อยมีเวลามาพิถีพิถันบ้านเรือนปานใดเด้ การเป็นอยู่ของชาวอีสานหรือสภาพบ้านเรือนนี่จึงเรียบๆง่ายๆค่ะ กินอยู่ง่ายๆค่ะ มีกับข้าวแจ่วหรือปลาร้าหรือพริกเม็ดส่ำนี้ก็อยู่ได้เลยเลยค่ะ แต่จุดเด่นของอันชุดอันชนกลุ่มของอีสานเฮานะคะเนาะเป็นอันคนที่อนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมนี่อย่างยิ่งยวดเลยเด้อค่ะ อันบรรพบุรุษพ่อแม่ปู่ย่าตายายเคยเฮ็ดมาแบบใดก็ทำตามนะคะ เช่นฮีตสิบสองคองสิบสี่ตลอดจนอันพวกภาษาสื่อสารนะคะ ภาษาไทยอีสานที่เอิ้นว่าลาวนี่โอ้ยพี่น้อง ถึงว่าภาคอื่นเพิ่นสิมองว่าเป็นดูถูกดูแคลนโดยไม่เข้าใจความหมายเนาะ แต่พวกเฮานี่ภูมิใจหลายเด้ค่ะ สังเกตเบิ่งพี่น้องเพิ่นไปทางยุโรปเนาะน้องๆอ่านุ่งๆลูกๆหลานๆทั้งหลายที่เป็นอ่าคุณนายเป็นมาดามนี่เพิ่นสิเว้าอีสานมานี่อยู่ดีมีสุขฟังแล้วโอ้ยมีแฮงหัวใจหลายค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อยากนำเรื่องเล่าวิถีชีวิตที่เกี่ยวกับการทำไร่ไถนานะคะเนาะนั่นก็คืออันตำนานบุญข้าวสากหรือผีตาแหกนะคะเนาะผีตาแหกเป็นผีที่มีประโยชน์มีคุณประโยชน์กับชาวไร่ชาวนาหลายเด้อค่ะ เป็นผีที่รักษาพืชผลทางการเกษตร เป็นผีที่คอยบอกว่าข้าวปลาอาหารหรือฝนฟ้าสิดีบ่ฝนตกบ่น้ำท่วมบ่แล้งบ่เด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้อ่าลูกๆหลานๆน้องนุ่งน้องนุ่งอาจสิเคยได้ยินว่าผีตาแหกผีตาแหก วันนี้เฮามาฟังตำนานผีตาแหกกันค่ะ ค่ะตำนานเล่าว่า มีบุตรชายของกตมพีผู้หนึ่ง เมื่อพ่อเพิ่นตายแล้วเนาะแม่ก็หาอันเมียมาให้เด้อค่ะ เป็นผู้ที่มีตระกูลและฐานะเสมอกัน มาให้เป็นอันลูกเป็นฟังเป็นฝาเนาะจ้ะเนาะอยู่กับแม่สองคนแล้วก็หาเมียมาให้ แต่อยู่กันมาหลายปีก็บ่มีบุตรนำกันในบัดนี้ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเนาะแม่ก็อยากให้ลูกเจ้าของมีบุตรไว้สืบสกุลต่อไปอีกก็ไปหาเมียคนที่สองมาให้ลูกอีกนะคะเนาะ อันอยู่มาบ่โดนอยู่นำกันนั่นล่ะมาบ่โดนเมียคนที่สองเพิ่นก็ตั้งท้องค่ะ ส่วนเมียแรกหรือเมียหลวงเนาะเห็นสามีไปเอาใจอันเมียน้อย หรือเมียคนที่สองเกิดความอิจฉาริษยาเจ็บแค้นในใจเลยค่ะ แต่ว่าทำท่าว่าเป็นคนที่มีไมตรีจิตดูแลอย่างดี จนเมียน้อยเพิ่นตายใจค่ะ อ่า พอเมียน้อยตายใจไว้วางใจแล้วเมียหลวงก็วางแผนเนาะค่ะเนาะ พยายามหายาพิษนะคะ มาผสมนำอาหารผสมนำมันขนมนมเนยนี่ ค่อยๆป้อนให้เมียน้อยที่เพิ่นท้องนั่นล่ะกิน จนในที่สุดเมียน้อยเพิ่นก็ท้องแท้งลูกคนที่หนึ่ง ต่อมาคนที่สองก็แท้งอีก พอคนที่พ่อเราท้องคนที่สามนี่ก็มั่นใจแล้วว่าเป็นฝีมือของอันเมียหลวงนี่ล่ะ ก็เลยคิดวางแผนสิกลับไปอยู่กับพ่อแม่ของตนจ้ะ ด้วยความเจ็บแค้นใจหลายค่ะ แม้ว่าเมียคนที่สองสิไปอยู่บ้านพ่อแม่ของเขาแล้ว เมียหลวงเพิ่นก็บ่ยอมเนี่ยค่ะเนาะ หาวิธีเอายาพิษผสมอาหารโน่นนี่นั่นฝากคนใช้ไป ให้นางเมียคนที่สองน่ะกินจนเพิ่นตายทั้งกลมเลยค่ะ ก่อนตายเมียคนที่สองเนาะเพิ่นก็เครียดแค้นหลายเจ็บใจหลายค่ะ เพิ่นก็เลยตั้งจิตอธิษฐานแน่วแน่ด้วยความอาฆาตแค้นว่าขออาฆาตพยาบาทจองกรรมจองเวรกับเมียหลวงคนนี้ทุกชาติไป เพิ่นก็เลยตายค่ะ บาดนี้พ่อตาอันเมียน้อยคนที่สองเพิ่นตายนี่เนาะ ผัวเพิ่นหรือสามีเนี่ยโอ้ยเครียดเจ็บใจแห้งหลายค่ะ แค้นมากเลยโกรธมากจึงฆ่าเมียหลวงตายเลยค่ะ ทีนี้พ่อเมียหลวงก่อนตายแล้วก็เจ็บแค้นใจมาก แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานคือกันว่าก่อนตายครั้งนี้ฉันมีความเจ็บปวดเจ็บช้ำใจมาก ฉันขอผูกใจเจ็บ อาฆาตพยาบาทแก้แค้นนางเมียน้อยกับผัวนี่ทุกชาติทุกชาติไป ชาติต่อมาค่ะเมียหลวงเพิ่นก็ไปเกิดเป็นไก่ค่ะ ส่วนเมียน้อยเพิ่นไปเกิดเป็นแมวค่ะ แมวก็ไปลักกินอันไข่ของไก่แล้วค่ะ กินไปกินมาในที่สุดก็กินเทิงแม่เทิงไข่ของไก่ค่ะ ชาติต่อมาเนาะค่ะเนาะ ฝ่ายหนึ่งไปเกิดเป็นกวาง ฝ่ายหนึ่งก็ไปเกิดเป็นเสือค่ะ เสือก็ตามขย่ำกินกวางกินเทิงแม่เทิงลูกไปค่ะ ชาติสุดท้ายเนาะค่ะ อีกฝ่ายหนึ่งก็เกิดเป็นคนค่ะ แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็เกิดเป็นยักษ์ค่ะ ชื่อนางยักษินี เมื่อฝ่ายที่เพิ่นเกิดเป็นคนได้แต่งงานกับสามีนะคะ มีลูกครั้งที่หนึ่งก็ปลอดภัย ลูกครั้งที่สองก็ปลอดภัย แต่ลูกครั้งที่สามนี่นางคิดว่ารู้สึก รู้สึกว่านางสิบ่ปลอดภัย นางเลยชวนสามีเนี่ยเดินทางไปอั่นคลอดลูกอยู่บ้านปู่บ้านย่าเนาะจ้ะเนาะ สำหรับลูกคนที่สาม พอคลอดลูกเรียบร้อยปลอดภัยดีแล้ว ลูกแข็งแรงแล้ว สิพากันเดินทางกลับบ้านเจ้าของค่ะ ระหว่างการเดินทางนางยักษินีนี่มาพ้อมาพบเขาก็ไล่จับสิไล่จับไล่ฆ่าไล่กินเนี่ยค่ะ สองผัวเมียกับลูก อุ้มลูกแล่นหนีค่ะ นางยักษ์ก็แล่นตามค่ะ เดชะบุญของนางและสามีและลูกนะคะเนาะ ขณะที่แล่นไปนั่นตาก็มองเห็นเขตวัดค่ะ ชื่อเชตวันมหาวิหารนะคะ ซึ่งตอนนั้นพระพุทธเจ้าเพิ่นกำลังอันทรงแสดงพระธรรมเทศนาอยู่นะคะ นางและสามีดีใจจึงวิ่งกระหืดกระหอบเข้าไปแล้วก็อันไปขอถวายขอชีวิต ค่ะสำหรับนางยักษินีเพิ่นก็สิตามไปเด้อค่ะด้วยความโกรธแค้น แต่ว่าอั่นเทวดาเพิ่นที่รักษาประตูอยู่เนาะเพิ่นก็ห้ามไว้ขวางกันเอาไว้บ่ให้ไปค่ะบัดนี้พระพุทธเจ้าเพิ่นเห็นเพิ่นก็เลยให้พระอานนท์นี่อั่นมาเชิญนางยักษินีเข้าไปเฝ้าค่ะ แล้วพระพุทธเจ้าเพิ่นก็ทรงอั่นเทศนาสั่งสอนนะคะ ขอว่าอย่าจองเวรจองกรรมกันเถาะพอส่ำนี้เถาะบัดนี้นางยักษินีเลาก็เชื่อเด้อค่ะ อั่นพระพุทธเจ้าเพิ่นก็เลยบอกว่าให้นางอั่นยักษินีนี่ไปทำประโยชน์แก่อั่นชาวเมืองชาวบ้านชาวเมืองเด้อให้ไปอยู่ตามหัวไร่ปลายนาเพราะว่านางยักษินีนี่มีความรู้เกี่ยวกับฝนเกี่ยวกับน้ำปีใดฝนสิตกดีหรือบ่ดีสิแจ้งให้ชาวเมืองได้ทราบนะคะเนาะบัดนี้นางยักษ์ก็ทำตามแต่โดยดีเด้อค่ะ แล้วก็อั่นเว้ากับอั่นพระพุทธเจ้าทูลเพิ่นว่าสิเซาจองเวรจองกรรมแต่มื้อนี้ต่อไปทางไผทางมันแล้วเลาก็ไปอยู่หัวไร่ปลายนาค่ะ ไปคอยบอกประชาชนชาวเมืองว่า ปีนี้ฝนสิท่วม ฝนสิแล้ง หรือฝนสิตกตอนไหนบัดนี้ชาวเมืองก็เฮ็ดพืชผลทางการเกษตรเฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้ผลดีโอ้ยชาวเมืองก็นับถือค่ะ เอาข้าวเอาปลามาส่งอย่างสม่ำเสมอเลย ต่อไปนางยักษินีเพิ่นตายเนาะค่ะก็เลยอั่นเอิ้นว่าผีตาแฮกเฮ็ดเรือนเฮ็ดกระท่อมให้อยู่เฝ้าสวนเฝ้าไร่เฝ้านาอยู่หัวไร่ปลายนาตั้งแต่พู้นเป็นต้นมาเลยค่ะ ชาวไร่ชาวนาเมื่อถึงฤดูก่อนทำนาหรือดำนาแล้วหรือเกี่ยวข้าวแล้วก็สิไปไหว้เซ่นไหว้ขอบคุณผีตาแฮกเนาะค่ะ ค่ะสำหรับข้าวปลาอาหารที่เฮาสินำไปให้อั่นเลี้ยงเซ่นไหว้ผีตาแฮกเนาะค่ะเนาะก็สิมีการเตรียมนะคะ อาหารหวานคาวอ่ายาสูบหมากพลูนะคะ เครื่องดื่มสิ่งต่างๆเหล่านี้ล่ะก็สิห่อเป็นใส่ใบตองนะคะเนาะเอาครบเด้อค่ะ ผลไม้ตามพื้นถิ่นบักเขียบบักสีดา บักนาว บักส้มมออ่าจัดไปอั่นเซ่นไหว้หรือขอบคุณนะคะ ผีตาแฮกนะคะบัดนี้นางยักษินีหรือผีตาแฮกเนี่ยเมื่อเพิ่นได้รับอาหารหลายๆแล้วก็อยากทำบุญกุศลนะคะเนาะบัดนี้เราก็อาหารการกินที่ชาวเมืองเอาไปเซ่นไหว้หรือชาวบ้านเอาไปเซ่นไหว้เพิ่นก็เอามาถวายพระสงฆ์เอามาถวายพระสงฆ์มื้อละแปดเทื่อนะคะ โดยอั่นถวายในรูปของสลากภัตบัดนี้ชาวอีสานของเฮาจึงถือเอาการถวายสลากภัตหรือบุญข้าวสากนี่ล่ะเป็นประเพณีสืบกันมาจ้ะและอั่นมื้อถึงบุญข้าวสากเนาะพี่น้องเอ้ยต้องพากันเตรียมข้าวสากม่วนกุบเด้อค่ะ อันทางบ้านอยู่ดีมีสุขถือเป็นบุญใหญ่ที่สุดเลยค่ะ ในรอบหนึ่งปีนะคะใหญ่เว้าตรงๆว่าใหญ่กว่าบุญเข้าพรรษาเนี่ยค่ะสำหรับบุญข้าวสากนี่ค่ะ ส่วนทางใต้เพิ่นสิเรียกว่าบุญเดือนสิบเนาะทางไทยเพิ่นก็สิเอิ้นว่าข้าวประดับดินมั้งประมาณใกล้ๆกันนี่ล่ะค่ะ บุญเดือนสิบนี่ล่ะแต่อีสานเฮาคือบุญข้าวสากค่ะ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วนะคะเราชาวนาก็สิเอาอาหารนี่ล่ะไปเลี้ยงนางยักษินีหรือนางผีเสื้อนาหรือ ในนามของนางผีตาแฮกในบริเวณนาของตนค่ะ ซึ่งผู้ใดมีนาจักไร่ก็ต้องเฮ็ดเท่านั้นเด้สมมุติเฮามีนาอยู่สองหม่องเฮาก็เฮ็ดสองชุด มีอยู่ห้าหม่องก็เฮ็ดห้าชุด แต่ต้องให้ครบทุกนาเลยนะคะ ค่ะสำหรับอาหารอันขนมนมเนยประจำบุญข้าวสากของเฮานี่เด็กน้อยมักหลายนี่ก็ขาดบ่ได้เด้อค่ะ เป็นข้าวพองข้าวตอกค่ะเฮาก็สิมาอันกวนใส่กันกับน้ำอ้อยน้ำตาลถั่วงามะพร้าวนะคะ แล้วแต่ฝีมือไผแม่ไผเฮือนไผสิกวนแซ่บได้บัดนี้ พอกวนเสร็จในเย็นวันนั้นล่ะ สิบสาม สิบสี่ค่ำนี่ก็ใส่ห่อใส่ใบตองงามๆเนี่ยค่ะ ไปแจกค่ะ ไปให้ญาติผู้ใหญ่นะคะเนาะทั้งพ่อทั้งแม่เพื่อสิได้เอาไปทำบุญทำทานในบุญข้าวสากนี่ค่ะ พอถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำทุกคนก็เตรียมข้าวปลาอาหารไปถวายอันพระที่วัดนะคะเนาะ เป็นอาหารอันเช้านี่ก็ธรรมดาค่ะพออันช่วงอาหารเพลนี่นะคะเนาะก็สิแบ่งเป็นห่อข้าวน้อยห่อข้าวใหญ่
มื้อนี้ก็มาออกมาอั่นชมนาปรังของน้องเนาะตอนนี้ของครูนวยโอ้ยมันก็งามอยู่ดอก
ห่อข้าวน้อยก็คือเอาไปถวายพระสงฆ์ ส่วนห่อข้าวใหญ่ก็เอาไปอัน
ท่านน้ำอยู่เบิ่งทรงนั่นมีน้ำอยู่
ให้บรรพบุรุษผู้ล่วงลับนะคะแล้วก็ห่อข้าวสากสำหรับผีตาแหกค่ะเฮ็ดไปนำกันเลยจ้ะหลังจากถวายข้าวสากแด่อันพระภิกษุสงฆ์แล้วเพิ่นสวดแล้วก็นำไปกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปนะคะ
นี่จ้ะนี่
แล้วก็เอาไปเลี้ยงผีตาแหกที่นาของตนเป็นอันเสร็จพิธีจ้า ทุกคนก็อิ่มเอมใจค่ะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อจ้าที่เป็นกำลังใจให้อยู่ดีมีสุขได้ทำคลิปต่อไปอีกค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ในเด้อค่ะ ขอให้ข้าวเต็มนาให้ปลาเต็มหนองให้พ่อแม่พี่น้องฮักแพงกันเด้อจ้า ร่ำรวยสุขสันต์อย่าเจ็บอย่าจน อยู่ดีมีสุขทุกๆคนนะคะ ร่ำรวยเงินทอง สวัสดีค่ะ